เป็นเหมือนกันไหมคะ ใครที่ตื่นนอนมาแล้ว ปากเหม็นน้ำลายบูด ฟางก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เวลาเราแปรงฟันเนี่ยนะคะ มันก็จะรู้สึกสะอาดแค่หลังแปรงฟันเนาะ แต่ระหว่างวันเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีกลิ่นปาก แล้วก็มีคราบพักหรือคราบเหลืองๆเนี่ยค่ะ เกาะตามซอกฟันของเราอยู่นะคะ ยิ่งช่วงโควิดนี่นะคะ เราใส่แมสกันใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะรู้เลยนะคะ มันก็ยังมีกลิ่นปากอยู่ เราจะได้กลิ่นปากของเรานะคะ เวลาใส่แมสเนาะ แล้วฟางเนี่ยค่ะก็มีปัญหาอาการเสียวฟันนะคะ เพราะว่าฟางเนี่ยไปอุดฟันมาเนาะ แล้วก็มันจะทำให้เนื้อฟันของฟางเนี่ยค่ะบาง แล้วก็ทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้นะคะ ฟางก็ใช้ยาสีฟันที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปมาหมดแล้วนะคะ แต่ปัญหาเหล่านี้ก็ยังอยู่ค่ะ มันก็ยังไม่หมดไปนะคะ จนมาใช้ยาสีฟันไอเฟรชนี่นะคะ คือใช้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ฟางแปรงฟันไว้ก่อนนอน พอตื่นมานะคะ ปากมันก็ยังรู้สึกแบบสะอาด แล้วก็ยังหอมสดชื่นอยู่เลยนะคะ แล้วระหว่างวันเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีกลิ่นปากแล้วนะคะ และอาการเสียวฟันของฟางมันก็หายไปเลยนะคะ จนเราลืมไปเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเคยเสียวฟันมาก่อนเนอะ เดี๋ยวฟางจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เทสนะคะที่แขนของฟางเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นยาสีฟันไอเฟรชนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นยาสีฟัน ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะวนให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยาสีฟันไอเฟสเนี่ยค่ะเขาสกัดจากธรรมชาติเนาะ เป็นออร์แกนิกนะคะ มีฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็น้ำประจุลบนะคะ แล้วก็ทำมาจากแอปเปิลเขียว สกัดจากแอปเปิลเขียวนะคะ ทำให้ฟันเราเนี่ยขาวใสนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายสารเคลือบฟันด้วยนะคะ นี่ด้วยความที่ของเขานะคะ จะเป็นเนื้อที่แบบว่าเนียนละเอียดมากๆนะคะ ก็ไม่ทำลายสารเคลือบฟันของเราเนาะ อย่างนี้นะคะ นี้ อันนี้นะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นยาสีฟันไอเฟรชนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อของเขาจะเนียนแล้วก็ละเอียดมากเลยนะคะ ก็จะ ซึมหายไปเลย ส่วนด้านนี้จะเป็นยาสีฟันที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ นี่เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะอันนี้ สนใจนะคะ ทัก inbox ฟังเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาหลอดละ 390 บาทนะคะ มีบริการส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง 1 หลอดเนี่ยใช้กันยาวๆ 4 เดือนเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ